สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนเมษายน 2564 นี้ค่ะ ค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม ถึงวันที่ 21 มิถุนายนค่ะ การทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานเราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ แล้วก็เป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระ ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจาก คนที่ทำงานประจำเลยนะคะ ว่าในเดือนเมษายน 2564 นี้ค่ะ บรรยากาศเรื่องการงานนะคะ ของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรค่ะ คนที่ทำงานประจำนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่ The High Priestess ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Magician นะคะ เดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นลักษณะของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินจะมีลักษณะของคนที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งดูสุขุมนะคะ ค่ะ ก็คือคนที่เกิดในราศีนะคะ กันพฤษภหรือว่ามังกรนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะคะ งานของคุณนะคะ มันจะเป็นงานที่เหมือนกับคุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างมากนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นงานวิชาการอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นงานที่จะต้อง เข้าไปถึงในจิตใจคนอะเข้าไปแบบเหมือนกับว่าต้องเรียนรู้ที่จะเหมือนว่าต้องรู้ใจคนนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นงานที่คุณจะต้องแบบดูแลใกล้ชิดนะ คุณจะต้องเหมือนเอาใจใส่อยู่เรื่อยๆอะนะคะ แล้วก็ บางครั้งนะคะอาจจะต้อง ใช้ความรู้สึกนะคะ หรือลางสังหรณ์ในการตัดสินใจนะคะสำหรับในบางช่วงของชาวราศีเมถุน เพราะว่าเป็นงานที่ถือว่า เป็นงานที่มีความสำคัญแล้วก็มีความซับซ้อนยุ่งยากนะคะ เดือนนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานของ ชาวราศีเมถุนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่หนึ่งดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่10เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ เดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ผู้หญิงชาวธาตุดินค่ะ ก็คือชาวธาตุดินก็คือคนที่เกิดในราศีกันพฤษภหรือว่ามังกรนะคะ มีลักษณะเด่นก็คือจะเป็นคนค่อนข้างดูนิ่งดูสุขุมนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่ทำอาชีพอิสระหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้คุณอาจจะต้องเข้าไปแข่งขันหรือว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วล่ะ คุณมีการเตรียมตัวแล้วเข้าไปแข่งขัน หรือว่าบางคนอาจจะมีการแบบยื่นประมูลหรือว่าแข่งขันกับลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าผลสำเร็จนะคะ ชัยชนะเป็นของคุณนะคะ งานนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ฉลองกับความสำเร็จนะคะ มีเงินเข้ามานะคะ ลักษณะเดือนนี้เนี่ย มีเงินเข้ามาให้คุณ จากการที่คุณทำงานนั่นแหละนะคะ เข้ามาพอสมควรแล้วก็ มี งานของคุณเนี่ยค่ะ อาจจะต้องมีการแบบเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่า มี การนำเงินในครอบครัวนะคะ มาหมุนนะคะ มาใช้ในการทำงานนะคะ แต่ว่าก็มีรายได้ส่วนของคุณที่เป็นก้อนใหญ่เหมือนกันนะ เข้ามาสำหรับเกี่ยวกับการทำงานในเดือนนี้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ว่างงานเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่สเตนนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Devil เนาะ เดือนนี้มีบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะเป็นคำพูดของคนหรืออะไรก็ตามนะ ชาวเมถุนที่ว่างงานนะคะ คุณยังไม่ได้เริ่มต้นงานใหม่ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าช่วงที่คุณ ว่างงานตรงนี้มันมีภาระมีผู้คนอะไรก็ตามเนาะที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ เดือนนี้คุณจะต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ ให้สถานการณ์ผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ บางทีคำพูดของคนหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เขาแสดงต่อเรานะคะ มันอาจจะทำให้เราเนี่ย รู้สึกไม่มีกำลังใจ แต่ยังไงเราก็ต้องสู้นะคะ ชาวราศีเมถุนคุณสู้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณมีไพ่สเตรนเห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่สู้กับสิงโตด้วยมือเปล่านะคะ ก็คือ เป็นคนที่มีจิตใจกล้าหาญเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ การเงินเนี่ย ช่วงที่ตกงานเนาะอาจจะ มีการที่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินนะคะ หรือว่าถ้ามันมีอะไรที่คุณจะต้องแบบ เหมือนกับว่าต้องจ่ายอะไรเงี้ย คุณจะต้องเหมือน พยายามที่จ่ายให้มันน้อยที่สุดอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์การเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนที่ว่างงานนะคะ ผ่านพ้นสถานการณ์ช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องการเงินนะคะ บรรยากาศการเงินของชาวราศีเมถุนเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่3ถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่แฮงแมนค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ ราชินีถือดาบนะคะ เดือนนี้นะคะ อาจจะต้องมีการจ่ายเกี่ยวกับการสังสรรค์นะคะ การเฉลิมฉลองงาน ที่เป็นงานเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะต้องจ่ายตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ บางครั้งนะคะก็จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คุณจะใช้จ่ายแบบเดิมไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีบางเรื่องเหมือนกันนะคะ มีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่คุณจะต้องจ่าย ที่คุณต้องเตรียมตัวที่จะรอนะคะสำหรับในอนาคต ค่าใช้จ่ายก้อนนี้เป็นค่าใช้จ่าย ที่พอสมควรเลยนะ เป็นภาระที่คุณจะต้องจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปใช้กับตรงนี้หมดนะ คุณจะเอาเงินไปแบบเกี่ยวกับการฉลองท่องเที่ยวอะไรแบบนี้หมดเนี่ย มันอาจจะต้องทำให้คุณเนี่ยที่จะต้องลำบาก เพราะว่าไพ่ราชินีถือดาบ ขึ้นมาก็หมายความว่าให้คุณต้องเตรียมตัวดีๆค่ะ ชาวราศีเมถุนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีเมถุน ในเดือนเมษายน 2564 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ